สวัสดีค่ะ วันนี้สวนปลูกเพาะรักจะพามาชม ไม้สวยๆที่ตลาดเซฟวัน วันนี้เราจะแวะมาชมร้านมุมไม้บ้านของน้องเจมส์กันนะคะ มือใหม่นะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ย สวัสดีค่ะน้องเจมส์
<laughs> สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ วันนี้
ค่ะ
ครับเจมส์สวนมุมไม้บ้านนะครับ
ค่ะ
ครับเบอร์โทรติดต่อครับเบอร์
วัน ค่ะ
0879921349 นะครับ หรือทักไปที่เพจสวนมุมไม้บ้านนะครับ แล้วก็ ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เบอร์โทรนี้ก็
ค่ะ
add ไลน์ได้นะครับ
ค่ะค่ะ วันนี้เรามาชมสวนมุมไม้บ้านของน้องเจมส์เลยนะคะ
ครับ ครับ
จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เริ่มจากไม้เล็กๆก่อนก็ได้ครับพี่เปิ้ล
อันไหนดีคะ
ต้องขยับไปตามนิดนึงนะครับ จะเป็นส่วนมากผมจะขายไม้กระถางเล็กนะครับตัวนี้เป็นไม้ตระกูลเฟิร์นครับ
อ๋อ
เป็นเฟิร์นก้านดำนะครับ
อืมสวยจังเลยค่ะ
เฟิร์นก้านดำนะครับตัว
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่50 บาทครับ
โอ้ราคาดีน่ารักตะมุตะมิ
ครับ
ค่ะ แล้วต้นต่อไปอะคะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์เบิลมาร์หรือเขียวมรกตนะครับ
เบอร์เบิลมาร์ค
ตัวด่างนะครับ
ตัวด่างด้วยด่างสวยเลยค่ะ
ครับอันนี้ราคา50 บาทครับ
โอ้ 50 บาทเอง สวยมากเลยค่ะ
เราก็จะมีตัวเล็บพุดด่างนะครับ ตัวนี้
นี่เล็บคุดด่างค่ะ
เล็บพุดด่างใบแคระนะครับ แต่ว่าต้นเขาก็ค่อนข้างที่จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ต้นไม่ได้แคระมาก ตัวนี้ราคา50
ค่ะ
บาทเช่นเดียวกันครับ
อืม
แล้วก็จะมีเฟิร์นใบเงินครับตัวนี้
นี่เฟิร์นใบเงิน
ครับ
สวยมากเลยค่ะ ใบพอเห็นกลางวันมันจะเป็นสีเงินนะคะ
ใช่ครับกลางวันสวยมากครับ
50 บาทเช่นกันค่ะ
50 บาทครับ
อ่า
เราก็จะมี pepper นะครับ ตัว pepper cherry red นะครับ
เออ ค่ะ
ด่างแบบออกชมพูชมพูนะครับ
อืม
ตัวนี้สวยมากนะครับ
มีหกมาห้าหกกระถางเลยค่ะ50 บาทเช่นกันใช่ไหมคะ
ตัวนี้ ใช่ครับ 50 บาทครับ
อ๋ออย่างงามเลยค่ะ มาที่กวักมรกตนะคะตัวนี้
กวักมรกตตัวนี้เป็นตัวเขียวนะครับ
ไม้มงคล
เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไว้ในห้องไว้ในบ้านได้นะครับ
ค่ะ
ราคา 50 บาทนะวันนี้มีมา 4 กระถาง
มีมา สี่กระถาง
แต่ด้านหน้าจะเป็นตัวใบดำนะครับ
อ๋อ ใบดำนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา50 บาทเช่นเดียวกันนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีช้อนเงินช้อนทองนะครับ
งาม ช้อนเงินช้อนทอง
ตอนนี้ ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ
ชื่อมงคลดีนะคะ ค่ะ มีมาหลายอยู่กระถางอยู่นะคะ
แล้วก็จะมี
มา อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์นะครับ
อุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์นะครับ50 บาทครับเป็นไม้ตระกูล
อ๋อ สวยๆทั้งนั้นไม้มงคลชื่ออุดมทรัพย์
ใช่ครับ ตัวนี้โอ้มีลูกแล้วนะครับมีหน่อเริ่ม
โอ้ยตัวเล็กนิดหนึ่งเดียวมีลูกเลย
<laughs> ออกหน่อแล้วนะครับ
ซื้อไป
50 บาทนะครับแล้วก็จะมีขี้ปลาวาฬนะครับ
ค่ะ ชีประวาน
ขี้ปลาวาฬ50 บาทเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีลิ้นมังกร
มาตัวนี้เลยลิ้นมังกร
ตัวนี้เป็นตัวใบบิดนะครับ
อืมค่ะ
ใบบิดก็50 บาทแล้วก็ตัวแคะด้านหน้าครับ
ตัวแคะโอ้น่ารักเชียวเลยนะตัวแคะนี่ก็50
ตัวนี้
บาทนะคะลิ้นมังกรแคะ
<laughs> 50บาทครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ลิ้นมังกรเหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัวใบยาว เนี่ยครับ
อืม
ผมไม่ทราบชื่อใช่ครับเป็นไม้ฟอกอากาศครับ
เลี้ยงง่ายนะคะเนี่ย โอ้ลิ้นมังกรมีหลายสายพันธุ์นะคะตัวนั้นก็สวยนี่คืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นว่านหางจระเข้ด่างครับ
อ๋ออะโลเวล่าด่างอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ 50 บาทครับตัวนี้เป็นตัวของว่านหางจระเข้ไทยนะครับ
อืมใช่ใช่มัน
ตัวนี้เป็นตัวแคะตัวนอกครับ
อันนี้ไม่ด่างนะคะตัวเขียวจะเป็นของนอกเป็นอะโลเวล่าเหมือนกัน
อันนี้ไม่ด่าง ใช่ครับแล้วก็อะโลเวล่าด้านหน้าด้วยครับส่วนผมไม่ทราบชื่อนะครับ
อืม จะเป็นตระกูลไม้อวบน้ำอะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะนี่มีมาหลายกระถางเลยค่ะ
50 บาททุกต้นเลยครับ
มาถึงอันนี้คือ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นห่อทองห่อซับนะครับ
อืม
ห่อทองห่อซับ 50บาททุกต้นเลยครับ
ห่อทองห่อซับ
อันนี้มีหลายต้นนะครับ
ห่อทองห่อซับนะคะ มีหลายต้นอยู่ค่ะ
แล้วก็จะมีภูแอปเปิลภูงาช้างครับ
มา พูงาช้าง ภูงาช้าง
50 บาทครับ
ค่ะอันนี้ก็ห่อเงินห่อทอง
แล้วก็จะมีกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ
มาทางนี้ นี่กุมารทองเรียกทรัพย์
ครับ
นี่ก็50 บาทนะคะ
อันนี้กุมารแดงกุมารทองนะครับ
นี่กุมารเขียว นะกุมารเขียวนะคะ
กุมารทอง
ไอ้นี่กุมารทองค่ะกุมารทอง
ครับ แต่ว่าไม่โดนไฟครับ
แล้วนี่คือกุมารอะไรคะเนี่ย
กุมารทองเช่นเดียวกันครับแต่ว่า
กุมารทองเหมือนกัน กุมารทองมี3กระถางนะคะ
ไฟไม่ถึงครับ
<laughs>
<laughs> เราก็จะมีตัวนี้เป็นรวยไม่เลิก
รวยล้นรวยไม่เลิก
ตัวนี้จากแม่ด่างนะครับ
ด่างไหมคะ เหมือนด่างเลยอ่ะ
ใช่ครับด่างลายนิดเดียวครับตัว
มีเชื้อมีเชื้อ
มีเชื้อแต่ตัวด่างก็จะราคาแพงกว่านี้นะครับ
โอ้ไปลุ้นเอาค่ะเนี่ย
ตัวนี้ลูกเขาก็ออกมีด่างแล้วนะครับ
กระถางหน้าเนี่ยโอ้ตัว ใช่ใช่ โอ้แต่ก็ราคาดีค่ะ 50 บาท
50 บาทนะครับ
ส่วนอันนั้นคือรวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าตัวนี้ก็ตัวด่างน้อยนะครับ
อ๋อด่างน้อยแต่ด่างนะ
50 ครับ
<laughs>
ถ้าตัวด่างเยอะก็ขาย80แต่ตอนนี้หมดแล้วครับเหลือแค่ต้นเดียวครับ
ค่ะ อันนี้ก็50
50 บาทครับ
อ๋อฮะ
แล้วก็จะมีกล้วยพัดนะครับ
อ๋อกล้วยพัด
กล้วยพัดแคะนะครับ ด่างแต่เขาจะด่างลายกระจายนะครับอันนี้แล้วก็50 บาทครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมี
โชค
โชว์9 ชั้นตัวนี้เป็นไม้เขียวนะครับ
เก้าชั้น ค่ะ
ราคา50 บาทครับ
ไม้เขียวแต่ก็ฟอร์มสวยนะคะเนี่ยมีอยู่ตั้งหลายกระถาง3-4กระถางเลยค่ะ
ครับ
มาเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมนะครับ
มีอยู่2 กระถาง
มี ครับมีอยู่3 กระถางนะครับ
3 กระถางนะคะ50 บาทเช่นกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบัวเมซอนด่างนะครับ
อ๋อบัวอเมซอนดอกสวยนะคะดอกก็จะเป็นสีขาว
ดอกสีขาวสวยครับ
มี2กระถางนะคะกระถางละ
50 บาทครับ
50เช่นกัน
แล้วก็จะ
มาบีโกเนีย
บีโกเนียนะครับดอกสวยสวยแบบนี้เลยนะครับ
ดอกชมพูฟุ้งฟิ้งเลยค่ะ
ครับ
ชมพูฟุ้งฟิ้งอันนี้
เป็นไม้แดดลำไรครับตัวนี้
60 บาทนะคะสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายค่ะ
60 บาท ใช่ครับตัวนี้เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วครับแล้วก็มีบอนกระดาษก้านดำนะครับ
บอนกระดาษก้านดำ
บอนกระดาษก้านดำๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ50 บาทครับ
50 บาท
แล้วก็จะมี
อันนี้คือเรียกอะไรคะ
ฟิโลสีทองครับ
อ๋อ
ตัวนี้พร้อมเสานะครับ80 บาทครับ
อ๋ออย่างงามเลยค่ะ
วันนี้เอามาลดราคานะครับปกติขาย100 นะครับ
สีทอง สีทองจริงๆ
ครับ
สีทองอร่ามเลยค่ะ
<laughs>
ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์
เสร็จ รวยทรัพย์
เศรษฐีรวยทรัพย์สีเขียวนะครับตัวนี้
อันนี้ 150 บาทค่ะ
150 บาท เราก็จะมีเงินเต็มบ้านครับ
ว้าว เงินเต็มบ้าน
เงินเต็มบ้านนะ
ชื่อดีจังเลยค่ะ
ใช่ครับชื่อพอแล้วก็ผมมองว่าสวยมากนะครับเป็นไม้ตัวหนึ่งที่สวย
ใช่ใช่กำลังแตกกอเลยค่ะ
80 บาทครับ
80นะคะ
เราก็จะมีเพชรน้ำหนึ่งครับ
เพชรน้ำหนึ่ง
50 บาทครับ
เพชรน้ำหนึ่ง50
เราก็จะมีอัญมณี3 ส
อัญมณี 3 สี
ี 100 บาทครับ
เมื่อก่อนแพงมากเลยค่ะตัวนี้
ใช่ครับไซส์นี้400 500 แต่แรกๆก็หลักพันครับ
ใช่ใช่ แต่นี่100นะคะหน้าร้านน้องเจมส์
อันนี้ 100 บาทนะครับราคาแบ่งปันครับ
อันนี้ ช้างแดง
ช้างแดงครับราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ
เป็นตระกูลอโกนิมานะคะ60
ครับ
บาท
แล้วก็จะมีดอกยี่โถแคระนะครับตัวนี้ดอกสีชมพูเข้มตัวนี้ดอกสีชมพูอ่อนนะครับ
ยี่โถแค อ๋อด้วยชมพูอ่อน
ส่วนมากจะเห็นตามบ้านคือจะเป็นพันธุ์ที่ต้นสูงนะครับตัวนี้จะเป็นพันธุ์ตัวแคะนะครับ
ค่ะ สวยค่ะสวยสวยปลูกเปาะในกระถางอันนี้ต้นละ50 บาทนะคะยี่โถแคะ
50 บาทครับทุกต้นเลยครับแล้วก็
มา
ตัวนี้เป็น
หนวดปลาหมึก
หนวดปลาหมึกครับหนวดปลาหมึกด่างนะครับราคา50
หนวดปลาหมึก
บาทนะครับ
50
แล้วชมก่อนได้นะครับ
ถามได้นะคะอันนี้
ครับแล้วก็จะมี
หัวใจเศรษฐ
หัวใจเศรษฐีนะครับ
ี 50 บาทเช่นกัน
ครับ
มีมา3กระถางนะคะวันนี้น้องเจมเอามา3
เราก็จะมีตัวนี้นะครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
เสน่ห์จันโกเมนนะครับ
เสน่ห์จันโกเมน50 บาทมี 2 กระถาง50
50บาท มี2 กระถางนะครับ
บาทเนาะ
80 บาทครับ
อ๋อ80 บาทนะคะ
<laughs>
ค่ะราคาดีค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี
ว้าว อันนี้สวยสวย
เอื้องไม้นาด่างลายหินอ่อนนะครับ ตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่มีจำนวนเยอะในท้องตลาดนะ
โอ้ลายสวยมากเลยค่ะ ปกติเราเห็นแต่ตัวด่างขาวเนาะอันนี้เป็นหินอ่อน
ใช่ครับ ตัวนี้คือ
เหมือนลายโมเสสเลยค่ะ
ลายหินอ่อน เนี่ยครับ ลายตรงนี้ครับสวย
ใช่ใช่แปลกดีค่ะ เท่าไหร่คะเนี่ย
150 บาทครับ
150 บาทนะคะ
ครับ ก็จะ
เอื้องไหมนา
มีไม้มาประมาณนี้ครับวันนี้
นี้ แล้ว ราคาไม้นี่เราไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ
ครับ ราคาค่าจัดส่งนะครับ เริ่มต้นที่80 บาทนะครับ
เริ่มต้นที่ 80บาทใครสนใจก็ติดต่อน้องเจมส์ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ
ครับ ครับ
ยังไง
เดี๋ยวเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝากด้วยขอเบอร์โทรอีกครั้งค่ะ
เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง0879921349 นะครับ สามารถ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือทักไปที่เพจสวนมุมไม้บ้านก็ได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องเจมส์ขอให้ขายดีๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่เปิ้ลขอบคุณครับท่านผู้ชม